ตอนแรกผมก็นึกว่าเดือนนี้จะชิวๆนะครับ ไม่ต้องพูดถึงอะไรมาก แต่เหมือนจะมีเกมใหญ่ๆเนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่ช่วงปลายเดือน สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish และนี่คือเกมออกใหม่กับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำเดือนนี้ครับ ข้ามไปวันที่ 8 เลยครับ มีเกมแรกก็คือ Mafia The Old Country เกมแนวมุมมองบุคคลที่ 3 นะครับเน้นเนื้อเรื่อง ภาคนี้ก็จะย้อนกลับไปช่วงปี 1900 เล่าเรื่องราวการเอาตัวรอดของ Ezio Favara ในสังคมใต้ดินของอิตาลี ที่เขานะครับต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง กับพยายามทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้น gameplay ก็จะให้ผู้เล่นทำภารกิจต่างๆ ที่มาเฟียยุคนั้นเขาทำกัน อย่างต่อสู้กับแก๊งอื่น มีทั้งการยิงต่อสู้กันด้วยอาวุธปืน ไปจนถึงสู้กันด้วยมีดระยะประชิด ที่เหมือนจะมีระบบการต่อสู้แบบเป็นบอสเฉพาะด้วย ผู้เล่นก็สามารถเดินทางและสำรวจฉากขนาดใหญ่นะครับของแคว้นซิซิลีด้วยยานพาหนะหลากหลายชนิด รวมไปถึงสามารถขี่ม้าได้ด้วย เกมนี้นอกจากแฟนซีรีส์มาเฟียแล้วเนี่ย ถ้าใครชอบเกมแบบพวก Red Dead Redemption เนี่ย อาจจะ enjoy กับเกมนี้เหมือนกันครับ โดยเกม Mafia The Old Country จะวางจำหน่ายวันที่ 8 สิงหาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เฮ้ย ผมข้าม The House of the Dead ภาค 2 Remake ไปหรือเปล่า คือไม่ครับ ผมลองเล่น demo มาแล้วคือเกมแม่งอย่าง <laughs> เลย ถ้าเทียบกับต้นฉบับนะ แล้วดูเหมือนผู้พัฒนาจะไม่ฟังเสียงตอบรับด้วยก็เลยไม่แนะนำดีกว่า กระโดดข้ามไปวันที่ 19 เลยครับ มีเวอร์ชันคอนโซลที่คนถามถึงมานานนะครับของเกม Delta Force เกมนี้ผมก็เล่นช่วงออกใหม่ๆเนี่ยหนักมากนะครับ แต่ก็หยุดไปเลย เพราะว่ามีการอัปเดตคอนเทนต์ที่ไม่ค่อยน่าพอใจผมเท่าไหร่ เพราะว่าผมเน้นเล่นแค่โหมดเดียวนะครับ อันนี้เป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ที่มีโหมดหลัก 3 อันก็คือ Havoc Warfare เป็นการให้ผู้เล่น 64 คน แบ่งออกเป็น 2 ทีม ต่อสู้กันในแผนที่ขนาดใหญ่ โดยมีการใช้ยานพาหนะ แย่งกันยึดธงเพื่อคุมจุดต่างๆ โดยผู้เล่นสามารถเลือกได้ 4 คลาส แต่ละคลาสจะแยกออกเป็นตัวละคร Operator ที่มีอุปกรณ์และความสามารถพิเศษของตัวเอง ซึ่งก็คล้ายๆกับที่เห็นในเกม Battlefield 2042 นะครับ คือเกมนี้ก็มีหลายอย่างอิงมาจากเกมนั้นนั่นแหละ แต่ว่ามีการปรับให้ลงตัวมากกว่า อีกโหมดหนึ่งคือ Operation ที่จะให้ผู้เล่น 1-3 คนเตรียมอาวุธและอุปกรณ์ แล้วก็drop ลงไปในแผนที่ขนาดใหญ่เพื่อทำภารกิจต่างๆ อย่างการกำจัด NPC Boss ตามฉาก หาทรัพยากรที่มีค่าเอาไป extract โดยระหว่างนั้นก็จะมีการต่อสู้กับทีมของผู้เล่นอื่นด้วย โหมดนี้ชัดเจนมากนะครับว่าอยากจะดึงกลุ่มผู้เล่นของเกมอย่างพวก Escape from Tarkov มา คือถึงโหมดนี้จะมี gameplay ที่ช้ากว่า และความสมดุลเนี่ยจะต่างออกไปไม่เหมือนกับโหมด Warfare นะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ hardcore ระดับหลายๆเกมในตลาดตอนนี้ จึงน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากลองเกมสไตล์นี้เป็นครั้งแรก และโหมดสุดท้ายก็คือแคมเปญครับ ที่สร้างใหม่จากเกม Delta Force Black Hawk Down สมัยเครื่อง PS2 ที่เจ๋งคือทุกโหมดเนี่ยสามารถเล่นได้ฟรีหมดครับ แล้วก็เหมือนเกมทุกเวอร์ชันจะสามารถเล่นแบบ cross platform ได้ด้วยสำหรับชาวคอนโซลที่รอมานานนะครับ เกมจะเปิดให้เล่นวันที่ 19 สิงหาคมสำหรับเครื่อง PS5 กับ Xbox Series X ส่วนเวอร์ชัน PC กับสมาร์ทโฟนสามารถเล่นได้นานแล้วครับ ถัดไปอีกวันหนึ่งเป็นเกมแนว Action Adventure นะครับที่มี art style สวยๆ กับเกมชื่อว่า Sword of the Sea เห็นแล้วคิดถึงเกมสมัยก่อนนะครับอย่าง Journey เลย ซึ่งก็เหมือนจะมาจากผู้พัฒนาเดียวกัน เกมนี้จะให้ผู้เล่นเนี่ยเหยียบบนดาบ แล้วก็เซิร์ฟผ่านฉากขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นทะเล หรือว่าซากโบราณสถานต่างๆ โดยสามารถเล่นท่าต่างๆ ได้แบบสเก็ตบอร์ดหรือว่าสโนว์บอร์ดด้วย เนื้อเรื่องคือผู้เล่นเนี่ยจะได้สวมบทเป็นเรดที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในดินแดนชื่อว่าเนโครโพลิส มีเป้าหมายคือออกเดินทางเพื่อไขความลับและปริศนาของทะเล โดยการสำรวจซากโบราณสถานต่างๆ ที่เต็มไปด้วยสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด สิ่งที่ผู้พัฒนาโฆษณาไว้มากก็คือ คล้ายๆกับผลงานก่อนหน้านี้ครับ คือมี art style กับดนตรีประกอบเฉพาะตัว ที่จะสร้างประสบการณ์ให้ผู้เล่นเนี่ยจดจำไปอีกนาน ถ้าใครสนใจ Sword of the Sea จะวางจำหน่ายวันที่ 20 สิงหาคมสำหรับเครื่อง PS5 กับ PC ในวันเดียวกันก็มีผลงานเกมแอคชั่นนะครับที่สร้างกระแสมากเมื่อปีที่แล้วอย่าง Black Myth Wukong ผมว่าหลายคนน่าจะได้เล่นกันไปแล้วบนเครื่อง PS5 กับ PC แหละ แต่ถ้าใครรอบน Xbox อยู่ เกมจะวางจำหน่ายวันที่ 20 สิงหาคมครับ แล้วก็ข้ามไปวันที่ 26 ครับ ผมขอประกาศให้วันนี้เป็นวันเกมสำหรับพี่น้องร่วมสงคราม เพราะมีอดีตเกม Exclusive 2 เกมนะครับที่ลงสลับเครื่องกันด้วย เริ่มกันจากเกม Gears of War Reload หนึ่งใน Exclusive คู่บุญนะครับที่อยู่กับเครื่อง Xbox มานานเกือบ 20 ปี และเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมซื้อเครื่อง Xbox 360 มาเล่นด้วย เกมเป็นแนว Third Person Cover Shooter ที่ปฏิวัติวงการคอนเซปต์เกมแนวยิงในที่กำบังในปี 2006 แล้วก็เป็นรากฐานให้หลายเกมนะครับใช้มาจนถึงปัจจุบัน เนื้อเรื่องภาคแรกเนี่ยจะเกิดขึ้น 14 ปีหลังจาก Emergence Day ที่กองทัพโลคัสเนี่ยบุกโจมตีมนุษยชาติบน planet เซราจนอารยธรรมมนุษย์เนี่ยเกือบล่มสลาย เกมจะให้ผู้เล่นสวมบทเป็นมาคัสฟินิกนำทีม Delta Squad เพื่อต่อกรกับการลุกรานของกองทัพโลคัส ผมว่าจุดขายหลักของเกมนี้ก็คือระบบยิงต่อสู้นะครับแล้วก็เปลี่ยนที่กำบัง คือพอผู้เล่นเนี่ยเริ่มคุ้นเคย มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับตัวเองเนี่ยเป็นพระเอกหนังแอคชั่นมากๆโหมดเนื้อเรื่องในเกมนี้จะรองรับการเล่นแบบ co-op กับเพื่อนอีกคนนึงทั้งเกมด้วย สามารถเลือกได้ทั้งแบบเล่นออนไลน์นะครับหรือว่าแบ่งจอคลาสสิกรองรับการเล่นแบบ cross platform แล้วก็ cross progression ด้วย คือนอกจากมีโหมดเนื้อเรื่องที่โคตรเจ๋งแล้วเนี่ยมีฉากน่าจดจำหลายฉาก อีกจุดขายหนึ่งสำหรับหลายๆคนก็คือโหมด multiplayer ครับที่สามารถเล่น versus โหมดต่างๆได้สูงสุด 8 คนด้วย อันนี้เป็นไม่กี่เกมนะครับที่ยุคนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นของที่ next gen จริงๆ ทั้งในเรื่องกราฟิก การนำเสนอ แล้วก็gameplay ด้วย ถ้าใครไม่เคยลองเลยนะครับ ผมแนะนำมากๆ โดยเกม Gears of War Reload จะวางจำหน่ายวันที่ 26 สิงหาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC รวมถึงสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันแรกเลยบน Game Pass ด้วย แล้วก็อีกเกมครับวางจำหน่ายในวันเดียวกัน เป็นการแบ่งปันประชาธิปไตยให้กับชาว Xbox ที่รอมานาน กับเวอร์ชัน port ของ Helldiver 2 มาสมัครเป็น Helldiver ครับ แล้วก็ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของกาแล็กซี่แล้วก็แน่นอนว่าเพื่อ Super Earth ด้วย ในเกมแนว Third Person Shooter Action แบบลุยแหลก ที่จะให้ผู้เล่น 1-3 คนเนี่ยลงไปทำภารกิจบนดาวต่างๆ ที่มีสภาพแวดล้อมกับศัตรูต่างชนิดกัน มีตั้งแต่ดาวที่เป็นเอเลี่ยนขนาดยักษ์นะครับ ไปจนถึงเครื่องจักรสังหาร โดยการทำภารกิจของผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะส่งผลต่อเกมของคนอื่นด้วย หลังจากชาวเครื่อง PlayStation กับ PC เนี่ยร่วมต่อสู้เพื่อเผยแพร่ประชาธิปไตยมานาน ในที่สุดก็จะได้กำลังเสริมจำนวนมากนะครับจากชาว Xbox สักที โดยเกมจะลงเครื่อง Xbox Series X กับ S วันที่ 26 สิงหาคมนี้ด้วย แล้วก็วันที่ 28 ครับ น่าจะเป็นเกมที่คนรอคอยมากที่สุดของเดือนนี้แล้ว กับ Metal Gear Solid Delta Snake Eater เวอร์ชันรีเมคของผลงานคลาสสิกปี 2004 บนเครื่อง PS2 แล้วก็เป็นเกมที่ทำให้หลายๆคนนะครับรู้จักซีรีส์นี้เป็นครั้งแรกด้วย เกมนี้เรียกว่าเป็นแนว Tactical Espionage Action เน้นการลอบเร้นแทรกซึมเข้าฐานศัตรู เกมดำเนินเนื้อเรื่องช่วงสงครามเย็นปี 1960 ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Snake ที่รับภารกิจทำลายอาวุธชนิดใหม่ของโซเวียตที่กำลังพัฒนาอยู่ ผ่านฉากที่เป็นป่า ฐานทัพ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่ต่างออกไปมากมาย ผู้เล่นต้องปรับตัวให้เข้ากับฉากนะครับด้วยการพรางตัวเป็นลายต่างๆ แล้วก็ต้องหาอาหารเองด้วย โดยการจับสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยมาทำเป็นอาหาร จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของภาคนี้ก็คืออาการบาดเจ็บเฉพาะส่วน ที่ต้องใช้วิธีการและขั้นตอนการรักษาเฉพาะทาง ในเวอร์ชันรีเมคก็มีการโฆษณาไว้นะครับว่าอาการบาดเจ็บทุกอย่างที่ผู้เล่นเจอในเกมเนี่ยจะเป็นแผลเป็นตามตัวของ Snake ด้วยไปจนจบเกม อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบจากภาคนี้ก็คือบอสที่โคตรแปลกแล้วก็น่าจดจำนะครับ อย่างพวก The Fear The Pain แล้วก็แน่นอนว่า The End คือถ้าเวอร์ชันเครื่อง PS2 เนี่ยคนมีปัญหาแล้วลองนึกภาพนะครับว่าลุงแกสามารถพรางตัวบนกราฟิกสมจริงทำด้วย Unreal Engine ได้เนี่ยคือผมอยากรู้เหมือนกันว่าผมจะหาเจอไหม เป็นแค่ไม่กี่เกมจากโคนามิยุคใหม่นะครับที่ผมยังสนใจอยู่ โดยเกม Metal Gear Solid Delta Snake Eater จงจำหน่ายวันที่ 28 สิงหาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ถัดไปอีกวันเป็นเกมหนึ่งที่เลื่อนมานานนะครับ จนหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว แล้วก็เป็นเกมที่เริ่มจากผู้พัฒนาแค่คนเดียวด้วย กับเกมชื่อว่า Lost Soul Aside ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกผมว่าเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นความเร็วสูง มุมมองบุคคลที่ 3 เกมจะให้ผู้เล่นสวมบทเป็นเคเซอร์ กับคู่หูที่เป็นมังกรที่สามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธได้ ชื่อว่าอารีนา ทั้งคู่ออกเดินทางไปตามมิติต่างๆ เพื่อทวงคืนวิญญาณของน้องสาวเคเซอร์ที่โดนขโมยไป พูดตามตรงนะครับว่าหลังจากอ่านพวกเนื้อเรื่องของเกมนี้แล้ว ผมก็ยังงงกับพวก world building อยู่ แต่จุดขายหลักก็น่าจะเป็น gameplay มากกว่าครับ ตัวอย่างก็โชว์ว่าเคเซอร์จะมีอาวุธระยะประชิด 4 ชนิด อย่างเช่นพวกดาบ ดาบใหญ่ ดาบแทง แล้วก็เคียว ซึ่งทุกอย่างสามารถสลับเปลี่ยนระหว่าง combo ได้ตลอดเวลา เกมจะมีระบบ parry แล้วก็หลบการโจมตีให้ตรงจังหวะเพื่อสวนกลับได้ด้วย คือก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกมนี้เกิดมาได้เพราะว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยชอบสไตล์ของ Final Fantasy ภาค 15 มากๆ แล้วก็อยากเอามาทำเกมเอง โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 29 สิงหาคมสำหรับเครื่อง PS5 กับ PC แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจเดือนนี้ ถ้าข้ามเกมไหนที่ท่านผู้ชมสนใจไป ก็สามารถเขียนแนะนำไว้ได้ในคอมเมนต์เช่นเคย เอาละครับไปต่อกันที่หนังกับซีรีส์ที่สามารถดูได้บนบริการสตรีมมิ่งกันสำหรับแฟนๆอนิเมะนะครับผมมี list ของที่กำลังฉายอยู่มาแนะนำอีกครั้งนะครับ อย่างดันดันซีซั่น2ไคจูหมายเลข8ซีซั่น2แล้วก็สกาโมโตเดย์ที่กำลังฉายต่ออยู่ แต่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมไม่ได้แนะนำไปเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมไม่เห็นนะครับ กับเรื่อง Call of the Night ซีซั่น2อันนี้จะเป็นแนว romance comedy เล่าเรื่องราวของยาโมริโค เด็กหนุ่มที่นอนไม่หลับตอนกลางคืน แล้วก็มีปัญหาการใช้ชีวิตเหมือนกับนักเรียนทั่วไปทำให้เขาเนี่ยออกไปเดินเที่ยวตามถนนในเมืองตอนกลางคืน ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยโคก็ไปพบกับนานาคุสะนาซึนะแวมไพร์ที่สนุกกับการใช้ชีวิตยามราตรีทำให้ทั้งคู่เนี่ยออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน จนโคเนี่ยรู้สึกว่าอยากเป็นแวมไพร์ขึ้นมาด้วย แต่เพื่อทำให้เรื่องนั้นสำเร็จนะครับ โคต้องตกหลุมรักกับนาซึนะให้ได้ภายใน1ปี แต่ไอ้หมอเนี่ยนะครับดันไม่เคยชอบใครมาก่อน หรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรักจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมาใช้ชีวิตตอนกลางคืนด้วย คือผมชอบซีซั่นแรกของเรื่องนี้นะครับ คือมันฮาดี แล้วก็ตัวละครมีเคมีที่เข้ากันได้ ซีซั่น2ก็จะมีการเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ไปโฟกัสกับอีกตัวละครหนึ่งเพื่อเดินพล็อตต่อ คือถ้าใครชอบแนว romance comedy มีฉากที่แบบซีเรียสบ้างเนี่ย ลองดูเรื่องนี้ได้ครับ มีฉายทั้งบน Netflix แล้วก็บริการอื่นด้วย ส่วนวันที่ 12 นะครับ บน Hulu กับ Disney Plus มีซีรีส์หนึ่งที่ผมรออยู่ก็คือ Alien Earth ซีซั่นแรก เป็นอีกบทหนึ่งของเนื้อเรื่องในจักรวาลเอเลียนครับ รอบนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ Xenomorph เนี่ยได้มาเหยียบพื้นโลก ถ้าไม่นับหนัง Alien vs Predator นะ เนื้อเรื่องซีรีส์นี้จะดำเนินในปี 2120 นะครับ 2 ปีก่อนเนื้อเรื่องในหนังเอเลียนภาคแรก ที่โลกเนี่ยโดนควบคุมโดยองค์กรขนาดใหญ่ 5 องค์กร หนึ่งในนั้นก็คือเวแลนด์ยูทานี ปรากฏว่ามีบริษัทหนึ่งครับ ค้นพบเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถย้ายความทรงจำและสติของมนุษย์เนี่ยไปไว้ในร่างใหม่ที่เป็น hybrid prototype ซึ่งก็คือเวนดี้หนึ่งในตัวละครเอก เหตุการณ์หลักของซีรีส์เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากยานขนาดใหญ่ USCSS Maginot ตกมาบนพื้นโลก โดยบนยานเนี่ยก็มีการบรรทุกสปีชีส์สุดอันตรายนะครับจากหลายระบบดาว 5 ชนิด หนึ่งในนั้นก็คือ Xenomorph นั่นเองทำให้ทีมที่เข้าไปสำรวจยานเนี่ยต้องพยายามเอาตัวรอดนะครับแล้วก็เผชิญหน้ากับเครื่องจักรสังหารพวกนี้ ดูจากตัวอย่างแล้วก็ลงทุนไปพอสมควรครับซีรีส์นี้ ถ้าใครสนใจ Alien Earth ซีซั่นแรก เริ่มฉายวันที่ 12 สิงหาคมบน Hulu กับ Disney Plus ครับ แล้วก็ข้ามไปวันที่ 21 ครับ ฝั่ง HBO Max ก็จะมี Peacemaker Season 2 อันนี้ผมยังไม่ได้ดูซีซั่นแรกด้วยซ้ำแต่ว่าเรตติ้งเหมือนจะดีนะครับ ในซีซั่น2เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเจมส์กันเข้ามาคุมจักรวาล DC ใหม่แล้ว แต่ว่า Peacemaker บอกว่ายังเป็นส่วนหนึ่งอยู่ จากตัวอย่างก็เหมือนจะใช้มุกว่าเจอประตูไปโลกคู่ขนานที่ทุกอย่างเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมด แต่ดีกว่า และมีทุกสิ่งที่ Peacemaker เนี่ยอยากให้เป็น ซีซั่นนี้ก็จะมีการเผชิญหน้ากับอดีตนะครับที่เขาพยายามหนีมาตลอด แล้วก็มีพล็อตโดนตามล่าโดย Rick Flag Senior พ่อของ Rick Flag ที่โดนเขาฆ่าไปในหนัง The Suicide Squad เรื่องนี้ก็จะมีความฮานะครับในความ dark ที่ผสมผสมกันไป ซึ่งก็เป็นจุดขายของตัวละครด้วย ถ้าใครสนใจ Peacemaker Season 2 จะเริ่มฉายวันที่ 21 สิงหาคมบน HBO Max ที่เดียวครับ แล้วก็ต่อด้วยหนังที่สามารถดูได้ในโรงภาพยนตร์ช่วงนี้ มีอนิเมะ movie นะครับที่คนน่าจะรอคอยกันอยู่ อย่าง Demon Slayer Infinity Castle หรือชื่อไทยดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขต ก็เข้าใกล้จุดจบเข้าไปทุกทีนะครับ เรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของทันจิโร่เด็กหนุ่มที่เข้าร่วมกลุ่มนักล่าอสูรเพื่อหาทางรักษาน้องสาวเนซึโกะที่โดนเปลี่ยนเป็นอสูร คือหลังจากทันจิโร่เนี่ยผ่านการต่อสู้อย่างดุเดือดกับอสูรข้างขึ้นเคียงข้างกับเสาหลักมาหลายคน แม้ว่าจะรอดมาได้อย่างเฉียดฉิวหลายครั้งเนี่ยแต่ก็ทำให้ฝีมือต่อสู้ของเขาพัฒนาขึ้นแบบรวดเร็วด้วย เหตุการณ์ในหนังก็จะเกิดขึ้นหลังจากการฝึกซ้อมนะครับเพื่อเตรียมตัวตัดสินกับมูซัน ในขณะที่ผู้นำกลุ่มนักล่าอสูรเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายทั้งทันจิโร่แล้วก็กลุ่มเสาหลักก็รีบมุ่งหน้าไปที่คฤหาสน์แต่กลับร่วงหล่นลงไปในกับดักที่เป็นปราสาทไร้จุดสิ้นสุดด้วยฝีมือของมูซันเต็มไปด้วยอสูรพร้อมลอบโจมตี เนื่องจากเนื้อเรื่องนะครับจะมีฉากต่อสู้สำคัญเยอะมากข้อมูลก็มีบอกไว้ว่าจะแบ่งหนังเนี่ยออกเป็น3ภาคด้วย ถ้าใครรออยู่นะครับ Demon Slayer Infinity Castle จะเริ่มฉายในโรงบ้านเราวันที่ 12 ครับ จะว่าไปเรื่องนี้ก็ทำให้ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาปล่อยเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicle ภาค 2 ช่วงนี้ เพื่อเกาะกระแสหนังนี่เอง แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเวอร์ชันเกมเท่าไหร่นะครับ มันให้อารมณ์เหมือนกับเกมต่อสู้3มิติจากอนิเมะทั่วไปอะ แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในเดือนนี้ ช่วงนี้คือผมต้องทำวิดีโอต่อกัน3อันนะครับทำให้ผมรู้สึกถึงความสำคัญของเรื่องนึงก็คืออย่ามองข้ามการหยุดพักเป็นช่วงๆนะครับโดยเฉพาะเวลาทำอะไรต่อเนื่องไม่งั้นจะรู้สึก burnout ได้ง่ายมาก เมื่อเดือนที่แล้วผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่างานอดิเรกของท่านผู้ชมเนี่ยคืออะไรครับ ขอเป็นนอกจากเล่นเกมแล้วกัน และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณทาสแมวที่ผ่านทางมากับคอมเมนต์ ขับรถฟอร์มูล่าวันครับพี่ เอาเฮ้ยเหมือนกันเลยไม่ใช่ละ คือเข้าใจครับว่าอันนี้แม่งเอาฮาแหละเพราะวิดีโอที่แล้วนะครับผมแนะนำหนังพวก F1 ไปด้วยแต่ในเมื่อมีคอมเมนต์น่าสนใจแล้วก็จริงจังมาหลายอันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสุ่มอีกรอบแล้วกัน และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณอาโออิคิระครับกับคอมเมนต์ วาดรูปครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้วาดเท่าไหร่คือติดงานประจำครับ อันนี้ผมเข้าใจแล้วครับสมัยก่อนกลับถึงบ้านนะครับผมคิดว่าจะเล่นเกมให้เต็มอิ่มซะหน่อยเอาเข้าจริงๆถึงบ้านปุ๊บหลับครับ แล้วพอตื่นมาแม่งก็เข้าลูปนรกกลับไปวันต่อไปจนทำให้ผมคิดเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยกูอยากใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปหรอวะ เลยตัดสินใจออกมาลองเสี่ยงกับ YouTube ดู สิ่งที่ผมสามารถแนะนำได้ก็คือถ้าอยากวาดภาพนะครับคืออย่ายอมแพ้อาจจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่ยากนะครับแล้วก็มีคนเก่งกว่าเราเต็มไปหมด แต่ผมเพิ่งได้แรงบันดาลใจใหม่นะครับจากศิลปินบน Twitter ที่ผมเพิ่งตามได้ไม่นานเหมือนกันเขาจะวาดรูปตัวละครจาก Elden Ring Nightreign แล้วก็น่าจะเป็นคนไทยด้วยดูจากชื่อ คือตามตั้งแต่ตอนแบบเดือนก่อนนะครับมี follower น่าจะแค่หลักร้อยด้วยซ้ำตอนนี้ถึงหมื่นแล้วครับแบบไวมาก ปรากฏว่าคนนี้นะครับก็เพิ่งเริ่มวาดรูปได้ปีเดียวเหมือนกันโดยเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากวิดีโอของ PewDiePie ที่ลองวาดรูปทุกวันนะครับเพื่อโชว์ว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยก็สามารถฝึกวาดรูปเองได้เป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินหลายคน คือพอเห็นโพสต์แบบนี้ว่าทำแบบนี้มันได้ผลจริงเนี่ยผมก็ไม่มีข้ออ้างให้ไม่ลองใหม่เหมือนกันวะ ส่วนในด้านของคอมเมนต์อื่นนะครับมีอีกหลายอันที่น่าสนใจเข้ามาเยอะเหมือนกันมีทั้งปีนเขาฝึกศิลปะป้องกันตัวเขียนนิยายของตัวเอง แต่อันนึงนะครับที่ผมเห็น pattern เยอะหน่อยคือการต่อกันพลาครับอันนี้ผมดีใจที่มีคนชอบเยอะเหมือนกันเพราะว่าอาจจะได้เห็นคอนเทนต์สไตล์นี้เพิ่มในอนาคตครับผมก็เป็นคนที่ดองกันพลาไว้เยอะมากเหมือนกัน โอเคครับส่วนคำถามประจำเดือนนี้นะครับเอาเป็นอะไรคืองานในฝันของคุณ เอาเป็นงานอะไรก็ได้ครับที่คิดว่านี่แหละคือสิ่งที่สามารถทำได้ชั่วชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าชอบมากๆเพื่อเงินหรือว่าเพื่อแรงบันดาลใจอะไรก็ตาม ลองแชร์กันไว้ได้เลยครับผมคิดว่าน่าจะได้คำตอบที่น่าสนใจเยอะแน่นอนรอบนี้ ส่วนถ้าใครอยากให้คอมเมนต์ได้รับการสุ่มฟีเจอร์ในวิดีโอเดือนหน้าก็อย่าลืมใส่ EQ ด้วยนะครับ ถ้าใครดูมาจนถึงจุดนี้ผมอยากจะให้ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับช่วงนี้ engagement ตกมากครับ ขอให้ช่วยอะไรได้ผมขอหมดตอนนี้ ส่วนตอนนี้ถ้าใครหาอะไรดูต่ออยู่นะครับแล้วยังไม่รู้ผมทำ short content ด้วยนะครับน่าจะเกือบ100อันละสามารถดูกันแบบต่อๆกันได้ยาวเป็นชั่วโมงแน่นอน ช่วงนี้ยอดตกเหมือนกันครับถ้าสนใจช่วยแวะไปดูกันหน่อยแล้วกัน
Baby, break it, come and dream it, let's believe it. Don't break the rules here. Compromising, stop deciding, make your life.